สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี พิเศษนะครับมาดูเทียบเลขชนไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์แล้วก็มหาทักษา สิบ เลขขายดีใน เอ็น สาม นะครับแล้วก็ยังมีปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะ แล้วก็เลขในตารางของแม่ตุ๊กตาพารวยนะครับที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นแรงใจกดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูกันที่เทียบเลขชนนะครับไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์นะครับเราก็ไปเทียบมหาทักษาด้วยนะครับถ้าเทียบกันแค่สามสำนักชนสามสำนักคือหนึ่งกับสี่นะครับ ชนสองสำนักศูนย์ สาม ห้า เจ็ด แปดนะครับ แต่ถ้านำไปเทียบกับมหาทักษานะครับ นำไปเทียบกับมหาทักษามีชนเม็ดเดียวคือ หนึ่งนะครับเด่นหนึ่งนะครับงวดนี้ชนกันทั้งสี่สำนักเลย นะครับชนกันทั้งสี่สำนักเลยคือหนึ่งนะครับ เม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าจับชนสามสำนักนะครับจะมีแปดกับศูนย์แล้วก็สามนะครับ แปดกับศูนย์แล้วก็สามนะครับโดยเฉพาะแปดกับศูนย์อาจจะจับได้เป็นชุดสามตัวนะครับแล้วก็มีสามเป็นตัวเด่นอีกอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์สาม หรืออาจจะเป็นแปดศูนย์สาม หนึ่งสามแปดนะครับ นะก็ถ้าเทียบชนสี่สำนัก ก็จะได้แนวทางตัวเลขประมาณนี้นะครับ เด่นหนึ่ง ชนสี่สำนักนะครับชนสามสำนักจะมีแปดมีศูนย์แล้วก็มีสามนะครับ นะก็ชุดสามตัวก็เลยจับออกมาเป็นชุดนี้นะครับหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์สาม แปดศูนย์สาม หนึ่งสามแปดนะครับ หรือจะจับเป็นสองตัวนะครับสองตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปด หนึ่งสามแล้วก็สามแปด ก็เป็นชุดที่เทียบชนกันสี่สำนักนะครับหรือว่า ถ้าไม่ชอบเลขชนเทียบชนนะครับจะเจาะเป็นสำนักสำนักอย่างไทยรัฐ นะครับก็จะมีสาม สี่ เก้า หก หนึ่งนะครับสาม สี่ เก้ากับหก หนึ่งนะครับ มหาทักษาก็จะเป็นหก สาม แปด สอง สาม ศูนย์นะครับงวดนี้ นะก็หรือว่าชอบเดลินิวส์บางกอกทูเดย์นะครับก็ ลองนำตัวเลขไปพิจารณาดูนะครับ อีกหนึ่งแนวทางตัวเลขนะครับเก็บตกให้นิดนึงมีหลายๆท่าน ฝากถามมานะครับ เพราะว่ายังอาจจริงๆลงให้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่เห็น คลิปวิดีโอที่ลงให้นะครับก็มาเก็บตกให้นิดนึงนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเข้าสามตัวนะครับเนี่ยสาม ห้า หก นะถ้าเรียงจากมุมด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับก็จะได้สามตัวตรงๆนะครับ รวมถึงจัดชุดสองตัวให้หก ห้ามานะครับอ่างวดนี้ถ้าดูจากจุดที่เข้างวดที่แล้วก็จะเป็นแปด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปดนะครับ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปดนะครับถ้าจะตามจุดเดิมที่ให้เข้านะครับ หรือจะถ้าจะไปเทียบชนกับเลขชนเมื่อกี้นะครับที่เพิ่งจะพิเคราะห์ไปเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับสามแปดศูนย์ แปดศูนย์สามเนี่ยนะครับก็จะไปชนกับเลขสี่สำนักพิมพ์ ที่เข้าคู่กันเมื่อกี้นะครับ นะหรือจะจับเลขที่ทางแม่ตุ๊กตาพารวยเขาจัดให้นะครับงวดที่แล้วก็จัดหกห้า งวดนี้มีแปดห้ามีสามเจ็ดมีสามห้าศูนย์นะครับ ปู่สิบล้านนะครับปู่สิบล้านการันตีให้สองคู่นะครับสี่หนึ่งกับห้าหนึ่งนะครับ การันตีให้สี่หนึ่งกับห้าหนึ่งนะครับเลขเต็มสูตรนะครับการันตีว่ามีแน่นอนนะครับในนี้มีสี่หก สามหก มีแปดห้ามีหกสามมีหกเจ็ดมีหนึ่งศูนย์มีสามสองมีเก้าเจ็ดมีเก้าหนึ่ง มีหนึ่งหนึ่งมีสามศูนย์มีแปดหกมีห้าหนึ่งมีเก้าสาม ชุดสามตัวมีศูนย์สี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง แปดศูนย์เก้านะครับ นะอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ งบน้อยก็จัดสองชุดสี่หนึ่งกับห้าหนึ่งนะครับ นะถ้ามีงบก็จัดในชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มก็ มีชุดสามตัวที่ จัดมาสามคู่นะครับศูนย์สี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งแล้วก็แปดศูนย์เก้านะครับ เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางปริศนาธรรมงวดนี้ขอเชิญคณะญาติธรรมร่วมทำบุญถวายภัตตาหารพระเถรานุเถระนะครับณน้ำตกคลองไทร บ้านแจ้งตราดอำเภออ่าคลองไทรบ้านเจียง ตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมินะครับในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกแปดนะครับ นะก็ เป็นการทำบุญก่อนที่พระอาจารย์จะเดินทางกลับวัดใหม่ชัยชนะนะครับ เอาละครับก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับใบปริศนาธรรมก็จะมีตัวเลขสีแดง นะครับตัวเลขสีแดงขึ้นมาให้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตามนี้เลยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีสองแปด สองห้า แล้วก็เลขแปดนะครับที่เป็นตัวเลขสีแดงนะครับ มีสองแปด สองห้า นะครับมีแปดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะสองแปด สองห้าแล้วก็แปดนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ถ้าเป็นชุดสามตัวก็น่าจะเป็นแปด สองห้า นะแปด สอง ห้า สอง แปด ห้านะครับ นะ ถ้าจะมีเบิร์นก็อาจจะเป็นสอง สอง ห้า สอง สอง แปดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะงวดนี้นะครับ เอาละครับในช่วงท้ายไปดูสิบเลขขายดีนะครับอัปเดตวันนี้นะครับวันนี้ก็คือ วันที่สิบสี่เวลา สิบเอ็ดจุดสามสาม น.นะครับ ยอดขายทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองร้อยหกสิบ ใบนะครับ นะขายดีอันดับหนึ่งนะครับ สามหนึ่งหนึ่งนะครับสามหนึ่งหนึ่งขายไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ใบนะครับ แล้วก็อันดับสอง ห้าสามสองนะครับ เลขนายกขายดีนะครับเนี่ยสามสอง สามสองมาเพียบเลยนะครับ หนึ่งในห้า มีสามสองมา ติดลำดับสองลำดับสามลำดับสี่ นะครับ นะ แล้วก็ลำดับห้าเนี่ยเป็นหนึ่งเก้าห้านะครับ แล้วก็ยังกลับมาสามสองอีกนะเป็นศูนย์สามสองเป็นสามสามสองเป็นสี่สามสองเป็นห้าสองสามนะครับ ก็เรียกได้ว่าเลขนายก นายกใหม่นี่ก็มาแรงทีเดียวนะครับ ขายดิบขายดีนะครับ นายกอนุทินนะครับ นายกคนที่สามสิบสองของเมืองไทยนะครับ นะก็ได้รับ คะแนนโหวตตั้งแต่วันที่ห้านะครับก็อาจจะเป็นห้า สอง ห้า สอง สาม ห้า สาม สองอะไรอย่างนี้นะครับ หรือบางคนก็จะไปเน้นเลขวันเกิดนะครับนี่ครับลำดับสิบสาม หก สาม สอง สาม หก แปด แปด สาม สอง เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับลำดับสิบแปด เจ็ด สาม สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ลำดับที่ยี่สิบ สอง สาม สองนะครับลำดับที่ยี่สิบเอ็ด เอ่อ แปด ห้า สามนะครับ เนี่ยครับก็ถ้าดูจากลำดับสิบก็ห้า สอง สาม สิบเอ็ดก็หนึ่ง สอง สาม นะครับลำดับสิบสามก็หก สาม สองลำดับสิบห้าก็แปด สาม สองนะครับก็จะวนอยู่ที่สาม สองนี่เยอะเลย นะครับ ลำดับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ก็สาม สอง สาม สอง สาม ห้า นะครับสาม ห้า สองนี่ลำดับยี่สิบเก้านะครับ ก็จะวนอยู่สาม สอง สอง สามหรือว่าห้า สาม สอง ห้า สอง สาม สอง สาม ห้าอะไรอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขขายดีนะครับ นี่นะครับสิบหกก็เก้า สอง สามนะครับสิบแปดก็เจ็ด สาม สองนะครับ ยี่สิบก็สอง สาม สอง นะครับก็จะวนอยู่ลำดับสิบเจ็ดนี่ก็หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับลำดับหนึ่งก็จะเป็นสาม หนึ่ง หนึ่งนะครับนะตัวเลขก็จะ ไม่ไกลกันไม่ไม่ทิ้งกัน นะเลขอยู่ในแนวเนี่ยครับแนวแนวเดียวกันนะครับสี่ สาม สอง ศูนย์ สาม สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง เก้า สาม สอง สี่ สาม สองนะครับสาม สอง สาม อ่า เนี่ยนะครับลำดับที่สามสิบ สาม ห้า เก้านะครับลำดับสุดท้ายที่เอามาฝากกันนะครับ นะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับที่น่าจับตามองก็คือ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านี่แหละครับก็คือมี เป็นเลขเลขขายดีที่นอกจากสามสองนะก็จะเป็นเก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านี่แหละครับที่จะวนกลับไปกลับมานะ ถ้าดูจากในหลายๆลำดับนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับบางท่านอาจจะนำไปเป็นข้อมูลต่อนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ